ก็อีกไม่กี่เดือนก็เห็นว่า 1 พฤศจิกายนจะเปิดเทอมสำหรับเด็กๆแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็มีการพูดกันในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเด็กๆ ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะ ไปสอบถามผู้ปกครองของเด็กๆในโรงเรียนต่างๆนะคะ ว่าคิดเห็นอย่างไร ผู้ปกครองเองก็บอกว่าไม่ให้ลูกฉีดแน่นอน เพราะกลัวลูกฉีดแล้วจะได้รับ ผลกระทบจากวัคซีน กลัวลูกหลานจะพิการหรือถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
ครับ
หลังจากที่รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการมีแผนที่จะเตรียมความพร้อมเปิดเทอมภาคเรียนที่ 2/2564 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ในเบื้องต้นค่ะก็มีแนวทางเตรียมความพร้อมด้วยการให้เด็กๆเนี่ยฉีดวัคซีนไฟเซอร์ 2 เข็ม กับเด็กที่มีอายุ 1-17 ปี 11 เดือน 29 วัน ก็พูดง่ายๆก็คือไม่เกิน 18 ปีเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
จำนวนเด็กกว่า 4,500,000 คนทั่วประเทศ ครอบคลุมกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ทั้งระดับม.1 ถึงม.6 ปวช ปวส หรือเทียบเท่า รวมถึงนักเรียนชั้นป.6 ที่มีอายุ 12 ปีค่ะ ซึ่งจะเริ่มฉีดในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะคะ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีแดงเข้ม 29 จังหวัดก่อน โดยตั้งเป้าหมายให้ได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 อย่างครบถ้วนค่ะ
จากเรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้ลงไปสอบถามตัวนักเรียนโดยเฉพาะผู้ปกครองนะฮะในพื้นที่ชุมชนประสบสุขซอย
ค่ะ
5 ภายในเขตเทศบาลนครเนี่ยก็พบว่า คุณผู้ชม หลายครอบครัวต่างรู้สึกเป็นกังวลฮะ และไม่พร้อมที่จะให้บุตรหลานของตัวเองเนี่ยไปฉีดวัคซีน เพราะกลัวว่าจะมีผลข้างเคียงกับเด็กกับลูกหลานนะฮะ ขณะที่เด็กๆที่อยู่ในกลุ่มอายุ 12-17 ปีเนี่ยต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคุณผู้ชมครับไม่อยากไปฉีดวัคซีนเพราะกลัวเกิดผลข้างเคียงทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้
ค่ะ ผู้สื่อข่าวก็พูดคุยกับเด็กชายชนาทิพย์พิมพ์โพกลางค่ะ อายุ 14 ปี น้องเรียนอยู่ม.2 โรงเรียนเทศบาล 2 วัดสมราย น้องก็บอกว่าน้องรู้สึกกลัวการฉีดวัคซีนมากๆเลยค่ะ เพราะได้ยินแต่ข่าวว่ามีคนเสียชีวิตจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีน จากทางสื่อต่างๆนี่แหละ ดังนั้นถ้าจะให้น้องไปฉีดเนี่ยน้องบอกว่าโหผมไม่กล้าฉีดหรอกครับ
อืม
ผมกลัวจะเสียชีวิตส่วนการให้เปิดเรียนในเทอมหน้านั้นน้องก็บอกว่า ให้เปิดเรียนผมก็ไม่กล้าไปโรงเรียนเหมือนกันครับ ผมกลัวไปติดเชื้อจากเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆ
ครับ
ถ้าหากเป็นไปได้ผมก็อยากเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแบบนี้ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับ อันนี้น้องก็ว่ามา
ขณะที่ ขณะที่คุณย่า
ค่ะ
นะฮะคุณย่าของน้องชนาทิพย์เนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้าจะให้หลานของตนเนี่ยฉีดวัคซีน นะฮะคุณย่าก็ฝากถามไปยังรัฐบาล
ค่ะ
ถามรัฐบาลก่อนว่าปลอดภัยหรือไม่มีอะไรมารับประกัน ถ้าหากฉีดไปแล้วหลานเกิดแพ้วัคซีนนะครับจนกลายเป็นผู้พิการหรือเสียชีวิตไปใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
จะสามารถเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบได้หรือไม่ ตนก็รู้สึกกังวลมากนะฮะเพราะมีข่าวออกมาบ่อยนะครับว่ามีคนแพ้วัคซีนจนเสียชีวิตมาแล้วหลายคน นะฮะ ส่วนการที่ จะให้โรงเรียนเนี่ยเปิดเทอมนั้นเนี่ยนะครับตนก็คุณย่านะฮะก็บอกว่าน่าจะยังไม่พร้อมในความเห็นของคุณย่านะฮะ
ค่ะ
เพราะขณะนี้พื้นที่โคราชก็ยังคงมีการระบาดของโควิดจำนวนมากอยู่ ซึ่งตนก็มั่นใจว่าถ้าเปิดเทอมแล้วเนี่ยต้องเกิดคลัสเตอร์โรงเรียนขึ้นมาแน่นอน
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าผู้ปกครองนักเรียนแต่ละคนไปไหนมาบ้าง
ค่ะ
ถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยนำมาระบาดในโรงเรียนก็ยิ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกดังนั้น จึงเห็นว่าไม่เหมาะที่จะเปิดเทอมในช่วงนี้นี่คือใน 2ประเด็นก็คือใน
อา ค่ะ
เรื่องของการรับวัคซีนทีนี้ในส่วนของการรับวัคซีนคุณผู้ชมครับสำหรับเด็กนะครับจะไม่ได้รับวัคซีนเหมือนพวกเรา
อืม ค่ะ
นี่ซีโนแวคแอสตรา
อา
แต่ของน้องๆเนี่ยอายุ1ปีถึง17ปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไฟเซอร์เลยนะ
ใช่ ให้ฉีดไฟเซอร์นะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองแล้วกัน
ค่ะ
อย่างพวกผมเนี่ยนะฮะซีโนแวค2เข็ม
ค่ะ
ก็คงจะต้องไปกระตุ้นแล้วมั้งฮะ
ใช่ค่ะต้องไปกระตุ้นเข็ม 3ใช่ค่ะ
อยากได้ไฟเซอร์บ้าง หลายคนเขาอยากได้ไฟเซอร์นะหลายคนเขาอิจฉาน้องๆนะ
คือเวลาที่ มีเปิดให้ลงทะเบียนไฟเซอร์ทีไรก็เต็มแบบรวดเร็วทันทีเหมือนกันนะคะอันนี้ให้เด็กๆได้ฉีดนะคะพิจารณากันใหม่
ใช่ ก็ถือว่าน้องๆเนี่ยโชคดีนะที่ได้ไฟเซอร์ส่วนพวกพี่ได้ซีโนแวค2เข็มต้องไปฉีดเพิ่มนะ
ใช่ค่ะอืม เออ <chuckles> ฉีดไปเถอะค่ะไฟเซอร์เลยนะคะ
แต่สำคัญที่สุดคือการสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับผู้ปกครองสำคัญที่สุดครับ
อืม ค่ะ
นะฮะส่วนเรื่องของการเปิดภาคเรียนเนี่ยตอนนี้เห็นว่าทางท่านผู้ว่ากำลังประชุมกับเจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่รับผิดชอบทางด้านการศึกษาอยู่ของจังหวัดเพื่อเตรียมความพร้อมว่าทำยังไงที่จะนี่ฮะความเห็นของคุณย่าเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันนะถ้าเราก็ไม่รู้ว่าผู้ปกครองไปไหนมาใช่ไหมฮะติดกับลูกหลานลูกหลานไปโรงเรียนก็ไปเกิดคลัสเตอร์
อา ใช่ หลายๆบ้านเขาก็ save ตัวเองกลัวไม่ไปไหน่แต่หลายๆบ้านที่ชอบท่องเที่ยวช่วงนี้เขาก็ออกไปเที่ยวกันแล้วนะคะ
ใช โอ้ยิ่งเปิดแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ